ข้อสุดท้ายของการเตรียมตัวสอบฉบับหัวแถวครับสิ่งที่เราต้องทำคือเราจะต้องมีวิชาที่เป็น master เนี่ยอย่างน้อย 2 วิชาด้วยกันครับและ1ใน 2 วิชานี้จะต้องเป็นวิชาที่มีสัดส่วนคะแนนมากที่สุดครับเมื่อเราเลือกวิชาที่ตั้งใจจะเป็น master มาแล้วเนี่ยให้เราทำ2อย่างกับ 2 วิชานี้ครับข้อที่ 1 คือพยายามทำความเข้าใจกับเนื้อหาแบบทุกซอกทุกมุมครับและข้อที่2ครับคือเราเนี่ยจะต้องรวบรวมข้อสอบหรือแบบฝึกหัดที่เราทำผิดเอาไว้นะครับแล้วสุดสัปดาห์เนี่ยให้เราเอาข้อสอบเหล่านั้นเนี่ยกลับมาทำซ้ำใหม่อีกรอบหนึ่งครับซึ่งไอ้ข้อที่2เนี่ยฟังดูแล้วเนี่ยทำยากมากๆเลยนะแต่จำเป็นต้องทำครับเพราะสิ่งนี้มันคือการที่เราเนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับความผิดพลาดที่เรากำลังมีอยู่การทำสิ่งนี้ในทุกๆสัปดาห์เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยลดช่องโหว่แล้วก็ข้อผิดพลาดที่เรามีต่อการสอบนั้นๆได้ครับซึ่งถ้าเกิดน้องๆสามารถทำให้2วิชานี้กลายเป็นวิชา master ของเราได้นะมันจะเป็นการการันตีเลยว่าเราเนี่ยจะสามารถสอบติดในคณะในฝันของเราอย่างแน่นอนครับและนี่คือข้อสุดท้ายของเทคนิคการเตรียมตัวสอบฉบับหัวแถวนะครับใครยังไม่ได้ฟัง3ข้อแรกเนี่ยกลับไปฟังคลิปก่อนหน้าได้นะครับและถ้าเกิดใครเนี่ยอยากฟังเนื้อหาเกี่ยวกับการแนะแนวการศึกษาเนี่ยฝากกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวพี่แชร์จะมาเล่าให้ฟังครับ